โอ้วันนี้ได้มีโอกาสมาหน้าด่าน ตรงนี้เขาเรียกหน้าด่านอะไรนะ
หนองคายพี่
ด่านหนองคายที่จะข้ามไปลาว
ข้ามไปเวียงจันทน์
ข้ามไปเวียงจันทร์ วันนี้ก็นั่งรถมาเที่ยว
รถยนต์หาที่จอดยาก
อ๋อ
มาเล็กไปก่อนสบายใจ
เราก็เลยนั่งซาเล้งมานะครับ โอ้โอ้โห นี่ก็คือหน้าด่านเลย
แต่
รถอันนี้เขาก็ต่อคิวเพื่อจะรอข้ามด่าน รอข้ามไปฝั่งนู้น รอข้ามไปฝั่งนู้นก็คือข้ามไปลาว
ใช่ครับไปเวียดนาม
ตอนนี้เขาก็รอเข้าคิวกัน โอ้โห อยู่หน้าด่านเลยนะเนี่ย สุดยอด แจ่มเลย ด่านพรมแดนหนองคาย สุดยอด นี่ครับหน้าด่าน ด่านพรมแดนหนองคายนะฮะ โอ้โห วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว ที่หน้าด่านพรมแดนของหนองคายนะครับ สุดยอดเลย คุณพี่เมื่อกี้เขาขับรถเหรอ เหรอ
เขาเป็นแฟนคนขับ
อ๋อ นึกว่าเขาขับข้ามไปเอง โหสุดยอด
ทีมงานรู้จักกันหมด
นี่ครับ โอ้ยแจ๋วเลย มีโอกาสผมจะต้องไปให้ได้
นี่เขาข้ามกันแล้วคนที่ฉีดวัคซีนน่ะข้ามกันได้เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย
อืม
รถไทยนั้นที่ข้ามไปก็จะฉีดวัคซีนกันแล้วก็ข้ามได้ คนไหนมีพาสปอร์ตครับ
อ๋อ คนไหนที่ฉีดวัคซีนแล้วข้ามไปได้
มีพาสปอร์ต
โอ้ คือวิ่งไปถึงบ้านเขาเลยใช่ไหม โอ้ แจ๋วมากเลย
ดูรถแต่ละคันนี่พวก
อืม นี่รถเขาก็จะรอคิวกันเต็มไปหมดเลยนะ เพื่อจะข้ามไปฝั่งลาว อุดรธานี หนองคาย เลี้ยวซ้ายนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วครับ อยู่หน้าด่าน ที่กำลังจะข้ามไปฝั่งลาวฝั่งนู้นนะฮะ ก็มีรถจอดเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยรถบรรทุกนะครับ ผมก็มาเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวช่วงประมาณสัก อีกสักพักหนึ่งก็จะไปหาสถานที่เที่ยว ของจังหวัดหนองคายนิดนึง
เอาไป
รถเยอะมากที่นี่
ไหว้พระหลวงพ่อพระเสา
เราจะไปไหว้พระหลวงพ่อพระไสยนะครับ
ไปขอพร
ไปขอพรกันนิดนึง ถนนเขากว้างมากเลย มีรถบรรทุกมากันเยอะแยะมากมายเลย เช้านี้ก็นำบรรยากาศแถวแถวหน้าด่าน จังหวัดหนองคายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ วันนี้เราก็มาถึงหนองคายแล้ว ตรงนี้คือแม่น้ำโขง โอ้โห แม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขง
วัดหายโศก
วัดอะไรนะ
หายโศก
วัดหายโศก
หายโศกหายเศร้าอะไรเงี้ย
หายโศกหายเศร้าโอ้โห นี่คือแพ เปิดแล้วจ้า นี่คือแม่น้ำโขงครับ โอ้โหดีใจมากเลยที่ได้มาแม่น้ำโขงวันนี้ ตรงนู้นก็คือสะพานที่ข้าม
ใช่ครับ
ไปฝั่งลาว
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าอยู่ฝั่งนู้นคือฝั่งลาว
ใช่ครับเวียงจันทร์พี่น้องท่าเดือ
ก็คือประเทศนอกแล้วไม่ใช่ประเทศไทย
ครับ
เขาเอาแม่น้ำเป็นตัวกั้นใช่ไหม
แค่นั้นเอง
กั้นเขตระหว่างแดนไทยกับลาวนะครับ
นี่คือสะพาน
โอ
ถ้ากลางคืน้ไฟสวย ไฟบ้านเราเสือเขา
สุดยอดนี่นะฮะ ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวฝั่งนี้คือฝั่งไทย
น้ำขึ้นด้วยนะ
โอ้โห ได้มีโอกาสได้เห็น บ้านของเพื่อนบ้านเรา อือหือ
ถ้าด่านเปิดนี่ข้ามไปแล้ว
อ๋อถ้าด่านเปิดนี่คือเราสามารถข้ามไปได้
<laughs> ไปแล้วพี่
เอาแล้วเราจะข้ามทางเรือหรือว่าทาง
นี่จุดขนส่งสินค้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู
อืม
อ่ะดูสะพานก่อน
คือหมายความว่าถ้าคนจะข้ามไปอ่ะคนจะข้ามไปนั่งเรือไปหรือว่านั่งรถไปส่วนมาก
นั่งรถข้ามสะพานตรงอย่างเดียว
เขาต้องนั่งรถไป
ใช่ครับ
เอาแล้วเราขี่เรือไปอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ญาติกันก็ขับไปกินข้าวด้วยกันแล้วกลับมา
เหรอเดี๋ยวเขาปืนยิงเอาดิ
ไม่เอานี่ข้ามอันนี้จุดผ่อนปลนเนี่ย
<laughs> อ๋อจุดผ่อนปลนโอเคนี่นะครับนี่นะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานนะครับโอ้โห
กำลังข้าม
สักวันต้องข้ามไปให้ได้ฝั่งนู้นฮะสักวันมีโอกาสจะข้ามไปให้ได้เลย จะนั่งรถข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ยสวยมากนี่คือครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ได้มีโอกาสมาตรงนี้นะครับ มีความใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากจะมา <laughs> มีความใฝ่ฝันมากว่าอยากจะมาตรงนี้นะครับโอ้จะได้เห็นเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณกันนิดนึงนะครับ
ท่าเรือ ท่าเรือส่งสินค้า
เป็นท่าเรือ
ตรงนี้ จุดผ่อนปลนจุดผ่อนปลน
อ๋อ เพราะปกติแล้วเราต้องทำมันบัตรอะไรไหมเวลาเราจะข้ามไปถ้าสมมุติเราไปกับเรืออะไรเงี้ย
ก็ มีพาสปอร์ต
มันไปได้หรือเปล่า อ๋อต้องมีพาสปอร์ตไปเหรอ
ปกติผมก็ส่งสินค้าตรงนี้แหละครับ
อ๋อ
ทุเรียนก็มาส่งนี่แหละ
อืม
ตรงนี้มันด่วนได้ทุกเวลาไม่ต้องรอคิวก็รถ
ปื๊ดเลยข้ามไปได้เลย
ครับก็เข้าออกทุกครึ่งชั่วโมง
เรือนแพหายโศก เรือนแพหายโศกนะฮะ แจ๋วมากเลยครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆดู ที่เขา เอาสินค้ามาลงก็คือแถวๆนี้
ใช่ครับตอนนี้เขาปิด จุดผ่อนปลนก็ปิดทั่วประเทศแล้ว เวลานั้นก็ไหลลงโปะเรือ
อ๋อ
ครับเรือพวกนี้ก็จะมาเทียบครับ เนี่ยครับเรือสินค้าครับ
อันนี้คือเรือสินค้า
ใช่ครับขนอยู่นี่แหละ ขนเสร็จนี่แล้วก็ข้ามท่าเรือตรงนี้แบกขึ้นนะ ตอนลงก็ไหลลงอันนั้นคือโป๊ะเรือ
อ๋อ
ตอนนี้เขาปิดอยู่ หลายสิบล้านนั่นเนี่ย
โหอ๋อเวลาเอาสินค้าลงเขาก็ไหลลงไปเลย
ครับไหลลงไปเข้าเรือ ตอนนี้เขาจุดผ่อนปลนก็ปิดอยู่
โอ้โห อันนี้คือเรือไทยใช่ไหม
เรือไทยพี่ก็มีใส่ของพวก ทุกอย่างนะครับ ข้ามได้หมดเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ข้ามไปท่าเรือท่าเดือตรงนั้นนั่นก็เรือ
อ๋อก็จะข้ามไปนิดนึงวิ่งตรงนู้น
ครับถ้ากลางคืนก็ใครอยากมาทานข้าวพาครอบครัวมาก็มาได้
ที่
ถือว่า บางที่เนี่ยเขาก็จะมาลอยอะไรลอยอังคารนะพี่
อ๋อเอากระดูกมาลอยใช่ไหม
ลอย ลอยอังคารก็จะมาท่าเรือนี่แหละ ทั่วอีสานเลยจะมานี่หมดครับท่าเรือนี่แหละ
อืม อ๋อ
ท่าเรือพวกนี้ก็จะพาไปลอยอังคารกลางแม่น้ำโขงพาไปพระธาตุล่าน้องตรงนู้นนะครับเดี๋ยวมีพระธาตุตรงนี้เดี๋ยวจะไปกัน
อือหือ
แต่ว่าเดินไม่ไหวหรอกต้องขับรถไป
โอ้แม่น้ำโขงนี่กว้างมากเลย กั้นเขตแดนระหว่างไทยกับประเทศลาวนะครับ ดูสิฝั่งนู้นก็คือฝั่งลาว แม่เจ้าตอนนี้ผมอยู่ ภาคตะวันออกนะผมเคยเห็นประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันก็คือประเทศกัมพูชา แต่ ก็ไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้หรอกฮะเพราะว่าผมวิ่งรถเข้าไปนิดเดียว
ถ้าเวียงจันทร์เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับสีเชียงใหม่ครับไปประมาณ20 กิโลจากสะพานเนี่ยไปครับ
เหรอ
ครับอันนี้แค่ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตำบลเล็กๆของเขาเนี่ยตำบลท่าเดืออะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าอยู่ใกล้ตรงนี้มันก็จะระบบเศรษฐกิจมันก็ขนส่งไง
แม่น้ำโขงนี่น่าจะหลั่งไหลมาจากทางนู้นนะเนาะจีนใช่ไหม
จีน จีนครับช่วงนี้จีนเปิดเขื่อนครับพี่ระบายน้ำเนี่ยน้ำถึงเยอะแล้วก็ฝนตกด้วย
นั่นก็หมายความว่าน้ำไหลมาจากด้านบนนู่นด้านบนนู่นก็คือจีนจีนอยู่ด้านบนนู่นเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มาจากเชียงรายเชียงใหม่
อ๋อ
สามเหลี่ยมทองคำนั่นแหละครับ
โอ้ใช่ใช่ เอ๊ะอยากรู้จังว่าแม่น้ำโขงนี่ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดอะไร ต้องไปหาใน
อุบล
อุบลเหรอ
อุบลนั่นแหละครับ
อืมเพราะว่ามันไม่ได้ลงไปทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรทางนู้นนะมันจะไปเลาะไปทางนู้นแล้วไปออกนู่นเลย
โขงเจียมนะครับ
อ๋อ น่าจะไปออกเวียดนามเขมรอะไรไปทางนู้นเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปดูแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่ง
ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดต่อไปนะฮะ โหเยี่ยมมากเลยครับ วันนี้ได้มีโอกาสมายืนในจุดที่ตัวเองอยากจะมาแล้วนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย และก็ขอบคุณเพื่อนๆของเราด้วยนี่ฮะเป็นไกด์พาเรามาเที่ยววันนี้ คือถ้าเป็นผมเองมาเที่ยวเองนะก็คงจะไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า วันนี้ก็อย่างน้อยๆก็ มีเจ้าถิ่นพามาเที่ยวนะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในจุดต่อไปนะครับ ด่านพรมแดนท่าเรือหนองคาย วืด เราจะพาเพื่อนๆมาเดินชมกันต่อครับแถวนี้เขามีอะไรเอ่ย อุ้ย
ถ้าวันเสาร์นี้ก็จะมีถนนคนเดินอะไรประมาณนั้น
เป็นถนนคนเดินเป็นเหมือนตลาดนัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่คนก็จะ ช่วงนี้เขาปิดอยู่ครับโควิดแต่ก็จะเปิดเร็วๆนี้
อ๋อ ขอให้เศรษฐกิจไทยดีกว่านี้เถอะนักท่องเที่ยวจะได้มาที่นี่กันเยอะๆ
อันนี้เงียบเลยโล่งเลยไม่มีเลย
เฮ้ย ตลาด แคมของ
ใช่ครับใช่
แคมของแปลว่าอะไรอ่ะ
ข้างข้างน้ำโขง
ข้างน้ำโขง
แคมก็คือข้าง
แคมก็คือข้างอ๋อ
ของก็คือโขง ภาษาลาวอะไรตรงๆ
อ๋อ
อันนี้จุดที่เด่นเลยเนี่ย <laughs> ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูป
ตรงนี้เหรอแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เป็นจุดที่เขาจะต้องมาถ่ายรูปกันใช่ไหม
แล้วก็จะมี พญานาคสองตัวเดี๋ยวผมพาไปวัดลำดวน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้กันก่อนนี่โอ้ย สุดยอดเลยตลาดแคมโขงนะฮะ ปาด นี่คือแม่น้ำโขงโอ้โหย ชอบใจจังเลยครับนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสมายืนอยู่ข้างๆแม่น้ำโขงแล้วนะฮะ เป็นที่ที่หนึ่งที่ เคยบอกกับตัวเองว่าอยากจะมาที่นี่มากเลย อยากจะมาให้เห็นกับตาเคยเห็นแต่คนอื่นก็ถ่ายกันนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายเองแล้วโอ้ยดีใจมากเลยครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนะฮะที่มีความสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปกันนะครับ โอ้โห สวยมาก ไปครับจะพาเพื่อนๆเดินไปชมครับว่าด้านบนนั้นเขามีอะไร ไปเลย ขอเดินชมกันหน่อยนะฮะ โหเยี่ยมมากเลย เป็นโครงเหล็กนะครับ หนาใหญ่มาก เราจะขึ้นสู่จุดที่สูงกว่าเดิม ทึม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  โหเยี่ยมมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวนะฮะผมว่า สิ มีกระจก โหแต่มันเดินยวบยาบยวบยาบยวบยาบ เพราะข้างล่างนั้นจะเป็นพื้นเหมือนพื้นตะข่ายเหล็กนะฮะ โอ้โห สูงมาก อันนี้เรือไทยเหรอ
ใช่ครับก็อาจจะไป เที่ยวครับพี่ล่องเรือเที่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อล่องเรือเที่ยวกัน
ครับอาจจะคนละ100หรือ200แหละไม่เกินนี้หรอกไม่กี่บาทหรอก
โอ้แจ๋วเลยครับ
ครับอย่างเรา
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวใช่ไหม
ใช่อย่างเราอยากไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีรอบ พาเที่ยว โน่นล่องลงไปถึงพระธาตุล่าน้องอ่ะจะเป็นพระธาตุกลางน้ำนะเห็นไหมนะ
อืม ครับ
ที่เป็นสันนะ แต่เราจะไปกันแต่เราเดินไม่ไหวเราจะเอารถกันไป เราจะไปดูพญานาคสองตัวพ่นน้ำตรงข้างหน้า
อ๋ออยู่ด้านหน้านู้น
ใช่มีพญานาคด้วย
อืม นี่มีเรือด้วย
แสดงว่าเพิ่นไปลอยอังคารมา
เยี่ยมเลย
เพิ่นไปลอยอังคารมา
อ๋อมีพระด้วยเนาะน่าจะไปลอยอังคาร
แล้วก็นู่นไปพระธาตุล่าน้อง
นี่แหละครับริมฝั่งโขงครับโอ้โหสุดยอด
รถบรรทุกวิ่งไม่ขาดสายอะบนสะพานอะ
ที่เห็นไกลๆตรงนู้นจะเป็นสะพานนะครับ ข้ามตรงเขตชายแดนระหว่างไทยกับประเทศลาวนะฮะ จะมีสะพานรถสามารถวิ่งข้ามได้ตรงนู้นนะครับ
สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง
สวยมากครับ ให้เพื่อนๆดู
ช่วงนี้ เรือขนส่งสินค้าตกงาน มันจะ2 ปีแล้วเนี่ยไม่ได้วิ่ง
แย่เลยใช่ไหม
แย่เลยครับจอดซ่อมบำรุงอยู่
โอ้ยนี่ครับเขาสร้างแต่ละอย่างสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ เยี่ยมมาก เขาจะใช้โครงเดี๋ยวขอดูนิดนึง เหมือนจะเป็นโครงเหล็กแหละ เดินมันจะยวบยับยวบยับนิดนึง แต่สวยครับ กั้นล้อมรอบด้วยกระจกนะฮะ พาลูกเต้า
ไกลบล็อก
แล้วก็ พา พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องขึ้นมาเที่ยวชมได้แต่ถ้าเป็นเด็กก็ต้องระวังนิดนึงนะ นี่ฮะจุดชมวิวนะครับ เขาก็จะปูไปด้วย หญ้าเทียม แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้ดูแลปฏิรูปเท่าไหร่เพราะว่า
เขาปิดถนน
อ๋อใช่เพราะว่าฝนตกด้วยลมมันพัดนะฮะ
ฝนมันตกลมมันพัด
สวยครับในเขตตรงนี้สวยมาก โอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม
ไปดูพญานาค
อย่างอื่นกันต่อไปดูพญานาคนะครับ แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดนะฮะ นี่จุดนี้สวยมากครับเหมาะกับการถ่ายรูปเลย มีพญานาคด้วยนะครับ โอ้เยี่ยมเลย สวยมากครับตรงนี้ นี่จะพาเพื่อนๆมาชมครับ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน แต่ก่อนอื่นเลยจะพาเพื่อนๆเดินมาชมก่อน ดูซิว่าแถวนี้นั้น มีอะไรที่สวยงามบ้างจะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับโอ้โหสวยมากครับดูสิ สวยมากเลย ดูวิวซะก่อนสวยมากครับนี่ฮะดูครับ โอ้โห จุดนี้ก็จะมี คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ เป็นจุดที่สวยอีกมุมหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยดูสิ สวยมากครับ โอ้โห ทั้งใหญ่โตมโหฬารมากเลย ริมฝั่งด้านนี้ก็จะติดกับแม่น้ำโขงนะฮะ จะพามาเดินชมครับ นี่ไงแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้นี่เอง มีโอกาสจะข้ามไปฝั่งลาว สวยมาก เอาละครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวแถวแถวริมแม่น้ำโขงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ พระธาตุล้าหนอง นี่ เป็นพระธาตุที่ใหญ่มากๆเลยครับ อยู่ติดกับ แม่น้ำโขงเลยตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูจุดนี้ โอ้ย มีบันไดไม้เดินลงด้วย โอ้ยสุดยอดมากเลย นี่ครับ สวยมาก เราเดินลงไปเที่ยวกัน สวยสุดจริงๆโอ้โหโหโห นี่คือครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาส มานะครับ อืม
ไปตรงไหนนะครับ ตรงนี้บ่คือตรงไหนปะ
ให้อาหารปลาเหรอ
ครับทำบุญหน่อยพี่
อืม โหปลาเยอะเลย เป็นปลาน้ำจืดใช่ไหม
ใช่ครับพี่ธรรมชาตินะเนี่ย
นี่คือปลาธรรมชาติโหคือเยอะแท้
ดุก น้ำโขงนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีปลาพวกนี้
โห
เขายังอยู่อ่ะ ปลาดุกด้วย
เขาอยู่ริมชายฝั่ง
ปลาหางแดงๆครับพี่
อืม โหเยอะมากเลยอะดูดิ มีหางแดงๆอยู่ด้วยปลาอะไรไม่รู้หางแดงๆโอ้ย คือเยอะมาก เขาคงจะซุกอยู่ในนี้แน่นอนเลย
แม่น้ำใหญ่ยังอยู่ได้นะ
ไม่มีปลาใหญ่กินเขาเนาะ
นี่ยังไม่เข้ามาอยู่ปลาใหญ่
อ๋อ โหเยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าพระธาตุกลางน้ำ
ที่อันเนี้ย พระธาตุกลางน้ำอ๋อ
ใช่ครับ
จะให้เพื่อนๆดูครับ
พาไปขอพรพี่
เป็นพระธาตุกลางน้ำ
ขอพรได้ปะ ขอพรทางไหนเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลย
ครับพี่ผมพาไปขอพร
เดี๋ยวผมจ่ายเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
กันเองอะ
อ๋อ
สองคนเรานี่แหละชิลเลย
เราจะนั่งเรือไปใช่ไหม
ใช่ครับจะนั่งเรือกันไปขอพรกัน
อ๋อ ไปโอเค
ก้าวเลยนะ ใส่ชูชีพไหม ใส่เลยเนาะ
เราจะใส่ชูชีพกันก่อน ตอนนี้เราก็จะไปขอพรพระธาตุกันนะฮะค่าเรือก็200 บาท หนึ่งคนก็ 200 บาท
ปกติคนละ 20อันนี้
ปกติ
VIP
อ๋อปกติก็คนละ 20นะฮะ
<laughs> ให้ค่าน้ำมันมันไปเลย
เราเหมาเรือไป200 บาทนะครับ แล้วเราก็จะไปกราบไหว้ขอพรพระธาตุกันนะฮะ เพื่อนๆก็มาได้นะครับนะฮะเขาก็จะมีเรือไว้สำหรับรับจ้าง ที่จะพาเราไป กราบไหว้พระธาตุนะครับพระธาตุกลางน้ำเนาะ อยู่ตรงนี้ครับ ก็ดีใจครับที่ว่าได้มีโอกาสมานะฮะขอบคุณมากๆเลยเจ้าถิ่นที่พามาด้วยโอ้เยี่ยมมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้พระธาตุทางด้านนี้กันนะฮะ นั่งเรือไม่ใช่นั่งหรอกยืน <laughs> มาสองคนครับแบบชิลๆสบายๆ สวยมากบรรยากาศดีมากเลย นี่คือ พระธาตุกลางน้ำนะฮะ เขาเรียกพระธาตุกลางน้ำป่ะ
ใช่ครับพี่ นี่ครับคำอธิษฐานพี่
อ๋อก็จะมีคำอธิษฐานอยู่บนเรือเลยนะครับ
ขอพรโลด ผมก็ครั้งแรกที่มาแล้วเนี่ย
อืม
คนหนองคายไม่ครับไม่มีเวลามา วันนี้ไหนๆก็มาแล้วขอพรเลย แต่ก่อนพระธาตุก็จะตั้งอยู่แบบนี้แหละครับแต่ว่าน้ำมันกัดเซาะลงมาเรื่อย
อ๋อ
ครับ
โอ้ องค์ใหญ่มากๆเลย อืม เราจะไปด้านหน้าได้สุดเลยใช่ไหม
ครับเข้ามาขอพรได้เลยครับ สัมผัสพระองค์ท่านได้
อ๋อเขาจะมีจุดที่เรา สามารถที่จะมัดได้เลย เราก็จะไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นได้เลยเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยครับ
กราบไหว้ขอพรได้เลยใช่ไหมครับ
เราได้อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับนะฮะ
โอ้ขอสัมผัส
เป็นพระธาตุกลางน้ำ โอ้ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ครับ
อ่ะถ่ายผมนิดนึงครับพี่ผมถ่ายไปแล้วแหละถ่ายไว้เฉย ตอนนี้ก็มา
นั่งชมวิวกันไป
กราบไหว้ พระธาตุ กลางน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ล้างมือล้างอะไรได้เนาะ โอเคอ้าว น้ำมนต์พี่ไก่ครั้งหนึ่งได้สัมผัสน้ำโขงหน่อยพี่ โอ้โห
นี่คือ
สัมผัสแล้วน้ำโขงแล้ว
น้ำโขงฮะได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วครับวันนี้ โอเค
เชี่ยวด้วย
น้ำเชี่ยวมากนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่อยู่กลางน้ำนะครับก็จะมี พระสงฆ์นิกรหรือว่าประชาชนนะครับมากราบไหว้ที่นี่ เป็นสิ่งที่เคารพและศรัทธา วันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสได้มาเยือนที่จังหวัดหนองคายก็ต้องมานิดนึงนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะฮะ
ดูดกันใหญ่เลย
ตรงนู้นก็ดูดทราย
ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยววันหน้าผมพาญาติๆมา จะได้แนะนำมาถูก เดี๋ยวให้โควิดมันซาก่อน
ช่วงนี้เขาเปิดแบบเสรีแล้วหรือยังอ่ะคุณลุง
ยังครับผม
ยังใช่ไหมอ๋อ
กำลังฉีดลาวก็ฉีดโควิดอยู่
ยังพูดง่ายๆว่ายังพอเดินทางได้แหละแต่ว่ายังไม่เสรี
ครับยังไม่เสรี
เรากำลังจะเดินทางกลับนะฮะคุณลุงก็จะพาเวียนรอบนึง โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย ฝั่งด้านนี้คือฝั่งไทยฝั่งด้านนี้คือฝั่งลาว โอ้ยผมอยู่ระหว่างกลางสองประเทศเลย
เย็นสบายเลย
<laughs> อยู่ระหว่างกลางสองประเทศเลยครับ นี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยโอ้ยสุดยอดบรรยากาศดีมาก ไม่เคยมาเลยนะฮะเคยมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งอยากจะมาอยู่ที่แม่น้ำโขงให้ได้นะครับ คือไม่เคยมาสัมผัสด้วยไม่เคยได้เข้ามาใกล้ด้วยไม่เคยได้เข้ามาอยู่แบบนี้เลยรู้สึกวันนี้ดีอกดีใจมากๆเลย ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ใกล้แม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามแนวริมฝั่งโขงด้วยนะครับของจังหวัดหนองคายนะ วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าถิ่นมากๆเลยนี่เจ้าถิ่นพาเรามาครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่ฮะสุดยอดเลย เราจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับนะฮะวันนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วก็ได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับ วันเวลาไม่คอยท่า วันเวลาไม่คอยใคร อยากจะไปที่ไหนให้รีบไป เพราะคนเรานั้นไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านะครับ ทุกคนคือมีเกิดแก่เจ็บตายผมคิดว่า ผมอยากเที่ยวผมอยากไปที่ไหนผมจะไป อยากใช้ชีวิตที่ ยังพอสู้ไหว ยังพอมีแรงอยู่อยากจะไปในที่ที่เราอยากไปนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราในตอนนี้ เราทำไว้เถิดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรวันนี้ทำให้ดีที่สุดฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งแล้วขอบคุณหลายๆ มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ครับ ขอบคุณครับคุณลุง
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม